อันนี้คือโต๊ะของใครเนี่ย
อ้าวก็โต๊ะของพี่ไงกับไอ้ไผ่
ไอ
อุ้ย
อัน อันนี้สิเฮ็ดขายบ่ครับ
มันมีขายอยู่นี่อยู่แล้วค่ะพี่
มันมีไข่มันมีอันอันนี้เขามีไข่เซาอยู่แล้ว
มีมีชื่อหมูกระทะอะไรไหมครับ หมูกระทะ Nathai
หมูกระทะนาไทย
แม่น
พี่ต่ายเป็นคนมักหมูหยังนะบ่
ฮ้อนฮ้อนนึกหนาว
หนาว
ฮ้อนฮ้อนนึกหนาวก็ต้องกินหมูกระทะแหม
หนาว
อ่า
หนาวบ่
อืมบ่มีลมจักแอะ
หนาวแห้งบรรยากาศมัน
ข้อยว่าข้อยสิมาสัมผัสลมอยู่ Nathai
อ้าวมันบรรยากาศมันเป็นใจบลา
ครับ เป็นใจครับ อากาศดี แต่ว่ากลางคืนก็อากาศดีครับ
เป็นใจเป็นตะแลนลงสาแหม่ เมษาแล้วค่ะเนาะเมษามันก็นิดนึงมีนาเมษา
อันนี้คือน้ำเหงื่อเดะครับนี่
โอ้ยบอละ
อ่ะค่ะซิมซิมซิมให้เนี่ยค่ะ หมูกระทะหน้าไทยจะค่ำเนี่ยค่ะ
อย่าให้มันสุกก่อน ต้องเอาแบบต้มบ่ฮึ
อันนี้ถูกแล้วปลาปลาถูกแล้ว
สุกอีหลีติพี่
สุกแล้วจ้า
เนี่ยตัวไอ้ไผ่เด้
บ่แม่นเราต้มเอาแหม
สุกแล้วสุกแล้ว หมูมันสุกแล้ว
เต้าหู้ปลาไอ้ไผ่สุกแล้วไปนั่นเบิ่งดีๆนะค่ะ
บ่แม่น เพิ่นสิล่อไปกินหมูดิ
มันบ่ทันได้สุกไอ้ไผ่
บ่ต้มครับ
นี่นี่ตอนนี้
อันนี้ต้มบ่แม่นอันนี้ต้ม
ต้มแล้วบ่มันต้มบ่อ๋อ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้สุกแล้ว
อันนี้เป็นปลาผมสิชิมเบิ่งน้ำจิ้มครับ อันนี้เป็นปลา
ถ่ายละครเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศของหมูกระทะนะคะ
อืม
แซ่บบ่ค่ะ ได้บ่
จิ้มแซ่บครับ
น้ำจิ้มแซ
หากินยากเดะนะ
่บ
เพราะว่ารสชาติแบบนี้มันต้องเป็นคนที่เคยเฮ็ดอาหารอยู่ประจำเดะ รสชาติแบบนี้อาจสิมีแบบเดียวนะครับ ต้องลองมากินอยู่ Nathai เด้อหม้องอื่นบ่มีเดะ
แม่นค่ะ ค่ะ
เอ้ยทาอินเลยทาอิน
ยามมื้อเช้าก็จั่งเป็นกาแฟไอ้ไผ่เด้ยามมื้อเช้ากาแฟต้องกินยามมื้อเช้าค่ะ
แม่นตั่วครับกินไอ้หมูกระทะ Nathai แล้ว ยามมื้อเช้าก็เป็นกาแฟ Phaicoffee นะครับ
ขอบคุณค่ะแซ่บๆค่ะ